สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้เจ้าเทพนิมิตนะคะ ก็ออกลายมาแบบ งามๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะตัดท่อนเนาะแล้วก็ ลงกระถางนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้หาผู้ช่วยก่อนนะคะ ในการตัดจับนี้เลยนะ โอเคนั่นแหละโฟกัส เอาให้ครบ โอเค ก็ที่สำคัญก็อย่าไปโดนยางนะคะ เพราะว่ายางเขาเนี่ย สวยงามมากเลยนะ ลืมเอาไอ้นี่มา ค่ะก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ แต้มปูนกันลายสวยมาก นี่โอเค เดี๋ยวพาลงกระถางละค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ